นั่น นอนอยู่นั่น
สวัสดี FC บังชา มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นงูอะไร ตามไปดูกันครับ
เขาตัวมาเลยละ เขาตัวมาเลยละ เขาตัวผีมาเลยละ อันนี้บอกจ้าจ้า นั่นแหละเล็ก
ตายนี่แต่ว่ามันอยู่ตาย ตายบางช่วงตายรอบ
เดี๋ยวย้ายเลย
เฮ้ยเฮ้ย เต่านั่นตัวเต่าว่านั้นสำหรับเราไปเคยเห็นแบบนั้นก็ อะไร ตายแต่ก็งานควางกันแหละ อุ้ย อุ้ยเลย โอ้ยเลยเหรอ
เห็นไหม
เห็นเร็วเลย อ้าว บอกเร็ว
เดี๋ยวมายังไม่มาด้วย
โอ้ย โอ้ยิกมา จำหลังไม่จำไม่เตือนนี่นะ
นอน แต่ลูกตาอยู่
เลยลงก็ไม่ใช่
อ่ะ โอเคนะ FC เห็นแล้วว่าเป็นจงอางแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะครับนะ เพื่อที่จะให้สะดวกในการทำงาน
บงหลา บงหลา ว่าอยู่ไหนไม่รู้
นั่น นอนอยู่นั่น
ขยับเร็ว ขยับเร็ว
คนกล้าเลย ได้ดี ไอ้น้อย
ว่าหนักกู
ไอ้นาเล่ดูกันนั่น ตัวใหญ่เนาะ ตัวอยู่กว้างนี้
หัวอยู่ใต้อันเลย หัวมาเรื่อยเตอเลย แล้วเกิดนี่อยู่เรื่องใต้เนาะ ตรงเนาะ ก็เป็นอันนี้หมดเลย หมดเลย นอน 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 เร็ว เตือนเร็วครับ เตือนเร็ว สู้กับเต่านัดกับ โอ้โห โอ้ย ตุกอัง เฮ้ย กู้เร็ว กู้เร็ว กู้เร็ว
อุ้ย ใจเย็น ใจเย็น
มันไม่รู้ ถ้ามันดูแต่หัว
อย่าเจ้าอย่าเจ้า
ค่อนข้างดุนะ FC ดุมากนะครับ
Bismillahirrahmanirrahim.
ปั๊บไอ้ยาก็จะหมายได้เลย เรียบร้อย
ปีนั้น
เรียบร้อยเดี๋ยวพวกวิ่งก่อน
ปีนั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวผมเหล็กคนเหล็กก่อนกันนะผม3 เมตร 3 เมตรกว่านะครับตัวเดียวก็เรื่อยๆเลยมาแต่ไหนไม่รู้มาว่าไปโยกว่าอะไรกับไม่
ก็ภารกิจสำเร็จนะครับ
เ
ปลอดภัยบังฉาก็ปลอดภัย ฝากกดไลค์กดแชร์ไปซึ่งฉา ครับ
เจ้าเลย